เมืองโบราณเปิดมิติใหม่ของประวัติศาสตร์ไทย สู่พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก เมืองโบราณก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยคุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์ บนพื้นที่กว่า แปดร้อย ไร่ มีเป้าหมายเพื่ออนุรักษ์และถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรมไทยให้แก่คนรุ่นหลัง ท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมสมัยใหม่ ที่เข้ามามีบทบาทในสังคม ภายในเมืองโบราณประกอบด้วยสถานที่สำคัญกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง โดยการจำลองและสร้างขึ้นใน สาม รูปแบบได้แก่ หนึ่ง การสร้างใหม่ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สอง การผาติกรรมจากสถานที่จริง สาม การสร้างสรรค์จากองค์ความรู้และภูมิปัญญาไทย นอกจากโบราณสถานที่ได้รับการถ่ายทอด เมืองโบราณยังให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตชุมชนไทยในอดีต เช่นตลาดน้ำตลาดบก และหมู่บ้านไทยภาคเหนือ รวมไปถึงการนำเสนอวรรณกรรมและศิลปกรรมไทย อาทิ พระอภัยมณี ไกรทอง และมโนรา ด้านพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิว ประธานกรรมการผู้บริหารเมืองโบราณสมุทรปราการ ทายาทรุ่นที่สองได้เปิดเผยว่า เมืองโบราณนั้นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนและบุคคลทั่วไป ได้ศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์และขนบธรรมเนียมไทย ผ่านสถาปัตยกรรม และการจำลองวิถีชีวิต นอกจากนี้ยังส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่น อีกทั้งเมืองโบราณได้ร่วมมือกับค่ายริมขอบฟ้า ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกอบรมและสัมมนา เพื่อพัฒนาทักษะความสามัคคีและวินัยแก่เยาวชน และองค์กรต่างๆ ปัจจุบันเมืองโบราณอยู่ภายใต้การบริหารของทายาทรุ่นที่สาม ซึ่งยังคงดำเนินงานตามเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้ง ภายใต้อุดมการณ์พิทักษ์และรักษาแผ่นดินธรรม สยามประเทศ พร้อมมุ่งสู่การเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนที่ทันสมัย และได้รับการยอมรับในระดับสากล เมืองโบราณไม่ใช่เพียงพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมเรื่องราวในอดีต แต่คือสถานที่ที่ประวัติศาสตร์มีชีวิต ที่ที่เราสามารถเข้าใจรากเหง้า และที่มาของปัญหาในปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ให้เราได้จินตนาการถึงอนาคตร่วมกัน ด้วยวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่น คุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์จึงทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ และสติปัญญา เริ่มต้นภารกิจทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ ซึ่งดำเนินสืบทอดต่อเนื่องมากว่า หกสิบ ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จนถึงปัจจุบัน
สถานที่ทุกแห่งที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายภาพเนี่ย ในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่แสงมันตก นะทุกแห่งในสถานที่ในเมืองโบราณนี่จะสวยหมดทุกที่นะฮะเหมือนกับ ได้โรงถ่ายภาพยนตร์เพราะภาพยนตร์ทุกๆเรื่องที่มาถ่ายที่นี่นะทั้งบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตนะครับหลายเรื่องแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาถ่ายทำที่นี่เยอะมากแม้กระทั่งศูนย์ศูนย์เจ็ดก็มาถ่ายทำที่นี่ นะครับทุกอย่างนี้ก็เป็นที่ออกหน้าออกตาได้สำหรับประเทศเรานะฮะสำหรับประเทศเรา ไม่อายใครแล้วก็ นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน